นี่ค่ะ Welcome to PARADEE FARM นะคะ วันนี้นะคะภารดีนะคะจะเดินทางไปรับพินนะคะ ที่บ้านไปรษณีย์นะคะเพราะได้แจ้งท่านไปรษณีย์ไว้แล้วว่า ถ้าเกิดว่ามีจดหมายจากต่างประเทศนะคะ ก็ให้โทรหาภารดีด้วยนะคะภารดีรอมากเลยค่ะ ค่ะ ท่านก็วันนี้นะคะส่งไลน์มานะคะว่าพินมาแล้วนะคะ ก็ให้เดินทางไปรับได้เลยนะคะภารดีฟาร์มนะคะ ก็ทำ YouTube มาได้ 4 เดือนกับอีกครึ่งเดือนนะคะ 4 เดือนครึ่งค่ะ ก็วันนี้เรา ผ่านกฎ YouTube แล้วนะคะได้ 1,000 กว่า Subscribe แล้ว แล้วก็มี ชั่วโมงการดูมากกว่า 4,000 ชั่วโมง แล้วก็เราก็ผ่านกฎ YouTube แล้วนะคะ แล้ววันนี้เราเดินทางไปรับพินนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ พี่ๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เรา เราขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกช่องทุกเพื่อนในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เราเดินทางไปรับพินกันเลยนะคะ แล้วก็ภารดีฟาร์มนะคะ ก็ทำเกี่ยวกับการเกษตรค่ะ โครงการปลูกต้นไม้ ธนาคารต้นไม้นะคะ แล้วก็เลี้ยงปลาในนาข้าว แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย สามารถไปติดตามในช่องภารดีฟาร์มได้เลยนะคะ เราเดินทางไปรับพินกันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราได้ Google AdSense PIN แล้วนะคะ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะคะ ค่ะภารดีฟาร์มก็ทำ YouTube มา 4 เดือนครึ่งนะคะ แล้วก็สำเร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เราเดินทางมาที่บ้านไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์ไลน์ไปบอกแต่เช้าเลยนะคะ ว่าจดหมายมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือบ้านไปรษณีย์นะคะ ประจำตำบลรามค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราได้ Google AdSense แล้วนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้ก็ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถฉีกตามรอยนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ สีนี่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็มีที่อยู่ส่งถึงภารดีฟาร์มนะคะ นี่ค่ะ มาจากมาเลเซียนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีรอยฉีกนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนแล้วก็ด้านข้างค่ะ เมื่อเช้านะคะ เราเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ ท่านไปรษณีย์ค่ะ ท่านไปรษณีย์ส่งไลน์มาแต่เช้าเลยว่าจดหมายมาถึงแล้วมารับได้เลยนะคะ ก่อนที่ ไปรษณีย์จะแจ้งมานะคะ วันก่อนภารดีฟาร์มนะคะ เอาโทรศัพท์นะคะ ดาวน์โหลดจดหมาย Google นะคะ ว่ามีหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีจดหมายหน้าตาแบบนี้ถึงภารดีฟาร์ม ให้ท่านไปรษณีย์รีบแจ้งเลยนะคะ นี่ค่ะท่านไปรษณีย์ก็ทำหน้าที่แจ้งแบบอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะคะ แล้วเราก็ไปรับที่บ้านไปรษณีย์ค่ะ ประจำตำบลรามนะคะ ได้ทำ YouTube นับจากวันที่เราเริ่มคลิปแรกจนมาถึงวันนี้ วันที่ Google Adsense มาถึงนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 4 เดือนครึ่งนะคะ นี่ค่ะ ความสำเร็จที่สวยงามและคุ้มค่าและก็มีค่าสำหรับภารดีฟาร์มมาก ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณลุงปื๊ด ขอบคุณพี่ลินดาค่ะ แล้วก็ขอบคุณแก๊งซีซี่ค่ะ ขอบคุณพี่สุทัย ขอบคุณน้องฮีโร่นะคะ ขอบคุณบ้านถนนพารามอเตอร์ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณพ่อเบิ้ลค่ะ พ่อเบิ้ลบัวแก้วนะคะ ที่ให้เทคนิคดีๆกับภารดีฟาร์มนะคะ แล้วก็น้องกฎชโย น้องพักสักครู่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ได้ชี้ วิธีการ ในการทำ YouTube เคล็ดลับในการทำ YouTube ค่ะ แล้วก็หลายๆอย่างในการทำ YouTube ค่ะ ภารดีฟาร์มก็ได้นำเอามาปรับใช้ใน ช่อง Channel ของตัวเองค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ และก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่มาติดตามช่องภารดีฟาร์มนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ภารดี ดีใจมากๆค่ะ ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็จดหมายฉบับนี้มันมีค่ามากๆสำหรับภารดีฟาร์มนะคะ มันถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับภารดีฟาร์มเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกซองพร้อมกันนะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านที่ภารดีฟาร์มไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ว้าว มีทั้งหมด 1 2 3 4 นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสนะคะ เป็นตัวเลข 6 ดิจิตนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ภารดีฟาร์มนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ภารดีฟาร์มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ ค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ See you see you take care นะคะ